สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้นะคะ พี่ขาเขาเรียกว่าอะไรสลอดสลอดประหลอดอะไรสักอย่างอ่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ไม่รู้ว่าสลอดหรือปลอดนะคะพี่นะคะถ้าเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะแม่ค้าก็จำไม่ค่อยความจำไม่ค่อยดีค่ะ ช่วงนี้ค่ะ พี่ขาไม่รู้ว่าสลอดหรือปลอดนะคะ พี่นะคะขย่อและมีกิ่งนะคะ พี่ลูกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ลูกกลมๆนี้นะคะ พี่ขาพร้อมถักลวดอย่างนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ พี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาอันนี้จะเป็น สีผึ้งเอ้ยไม่ใช่ ใช่แต่สีผึ้งอะไรถูกแล้ว ครูบาวังค่ะพี่ขาสีผึ้งม้าเสพนางนะคะ พี่ครูบาวังสีผึ้งม้าเสพนางค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาผู้ชายกับผู้หญิงจูบกันนะคะ พี่ขาแล้วก็มีนกค่ะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสีผึ้งครูบาวังค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะแล้วก็พร้อมตะกรุดดอกอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ตามภาพเลยค่ะ พี่ขานะคะชุดนี้นะคะ พี่ขาพร้อมเหรียญพร้อมตะกรุดมาในชุดเดียวกันนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่แล้วก็มีตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นกุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะ พี่ขาพร้อมตลับอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะ พร้อมตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขากุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่นะคะพร้อมกล่องพร้อมฝาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขากุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะ พี่ขากุมารคงทองหลวงพ่อเต๋นะคะ พี่ขานะคะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ขาตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้นะคะ พี่ขามีรอยจานค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาดอกใหญ่ค่ะพี่ขากลมๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยหกร้อยบาทค่ะพี่พูดผิดค่ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดไม่ทราบหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะ พี่นะคะเป็นอย่างนี้เลยค่ะได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้หนูก็ขายตามสภาพที่ได้มาละค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาตะกรุดดอกนี้ค่ะ พี่ความยาวอยู่ประมาณเกือบเกือบฝ่ามือค่ะ พี่เลยฝ่ามือนิดเดียวอยู่ฝ่ามือค่ะ พี่ตรงข้อมือค่ะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ดอกนี้ตรงหัวจะสั้นนะคะพี่นะคะ โผล่มานิดนึงจะสั้นตามภาพเลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะพี่ขาดอกที่หนึ่งขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนึ่งดอกดอกที่สองจะมีหัว ยาวมาหน่อยเป็นเกลียวๆค่ะพี่จะมีหัวยาวมาหน่อยเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้นะคะพี่ขาความยาวก็จะอยู่ที่ขวามือนะคะพี่จะอยู่จากถ้าเกิดวัดจากตรงนิ้วกลางก็ตรงข้อมือค่ะพี่ก็ฝ่ามือพอดีค่ะพี่อยู่ตรงฝ่ามือนะคะพี่ขานะคะแล้วก็มีเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้คืออันที่สองนะคะพี่ถ้าจะปิดบอกอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ราคาหกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทเท่ากันเลยนะคะพี่ขานะคะความยาวอยู่ประมาณฝ่ามือนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวค่ะพี่พูดผิดค่ะขอโทษค่ะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ขานะคะแล้วก็มีอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะนั่นน่าจะเป็นข้อมือนะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่ น่าจะเป็นข้อมือเลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกอย่างนี้เลยค่ะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะส่วนสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่มีดด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะถ้าพี่ๆสนใจยังไงถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาเบอร์โทรจะอยู่ที่ใต้คลิปอะค่ะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขาส่วนนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อทาบค่ะพี่สีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขาข้างในจะมีปลาหนึ่งตัวแล้วก็ตะกรุดหนึ่งดอกแล้วก็พร้อมสรรพคุณค่ะพี่พร้อมสรรพคุณที่เขาเขียนมาอย่างนี้ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะสีผึ้งชายหงอยเมตตาแรงแรงแรงขนาดชายหงอยยังได้เมียหกคนค่ะพี่เนี่ยค่ะหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขาจังหวัดระยองค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็ บูชาได้นะคะพี่ขาพี่ๆคนใดอยากมีเมียเพิ่มก็บูชาเพิ่มได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ โอเคนะคะพี่ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นเหรียญหลวง พ่อทองสุกพร้อมเม็ดเม็ดอย่างนี้นะคะพี่นะคะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่ขาชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเต่านะคะพี่อันนี้จะเป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่านี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เต่าปูริวหรือเปล่าคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาอันนี้ได้มาสองอันนะคะพี่ขาต่อนี้อันนี้ตัวที่สองค่ะพี่ ตัวที่สองก็หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะคะพี่ออกทองทองหน่อยๆค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขาตัวที่สองก็หกร้อยบาทค่ะพี่นะคะหนูได้มาคู่กันสองตัวนะคะพี่ขาหนูได้มาคู่กันสองตัวค่ะพี่ขานะคะมีตัวที่หนึ่งจะใหญ่กว่านิดนึงตัวที่สองก็จะเล็กกว่านะคะพี่ขานะคะตัวละหกร้อยบาทเท่ากันเลยค่ะพี่ขาตัวละหกร้อยบาทค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขานะคะ เป็นพระพุทธนะคะพี่ด้าน อีกฝั่งจะเป็นนางกวักใต้ล่างเป็นพญานาคอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะ งานนี้นะคะหนูก็ไม่แน่ใจว่างานหรือกระดูกค่ะพี่หนูก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะจะมีตะกรุดอยู่ด้านหลังนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อจีนไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณจีนอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปหล่อพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเป็นพิมพ์ขอกว้างหลังตรงนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นอุปคุปนะคะพี่ขาอุปคุปนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะอุปคุปนี่นะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่ออุปคุปค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระลีลาหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวนะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะพระลีลาหลวงปู่สวงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่นาคเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่นะคะจะมีรอยจานนะคะพี่ขาจะมีรอยจานค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่ขากิ่งคลองตะเคียนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระชัยค่ะพี่ขานะคะใต้ฐานอุดผงอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปากน้ำนะคะ พี่ขาปากน้ำนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปากน้ำนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นขุนแผนนะคะพี่ขาด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนด้านหลังด้านหลังจะเป็นเหมือนหนุมานนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานะคะ ปู่ทวดอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ขาเริ่มพลาสติกเก่านะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาปู่นาคนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะมีรอยจานหนูจำหลวงพ่อไม่ได้แล้วค่ะหนูลืมค่ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ เบี้ยแก้นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหมากทุยหนูค่ะพี่ นี่ค่ะ หมากทุยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เนี่ยค่ะหมากทุยนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะส่วนนี้เจนปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามีเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาพันตามตัวค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาหลังแบบองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สองหน้านี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระหน้าปกค่ะพี่ขานะคะพระหน้าปกพิมพ์สามเหลี่ยมด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปู่บุญนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ มียันด้วยนะคะ พี่ขาตรงนี้จะมียันนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อไปนะคะ พี่ขาหลวงพ่อไปนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะเหรียญหลวงพ่อไปเหรียญนี้นะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะมีตะกรุดห้าดอกนะคะ พี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยด้านหลังมีตะกรุดห้าดอกที่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นกุมารค่ะพี่ขากุมารพ่อตีนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่กุมารตัวนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขากุมารค่ะโอเคนะคะ พี่ขานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าภาพไม่ชัด แอดไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ขาที่กดติดตามหนูและช่วยอุดหนุนหนูนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ